สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า โรงเรียนบ้านกลางนะครับ ก็เจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับ ในวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะครับเป็นหน่วยของการนำเสนอนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย คุณครูทบทวนให้หน่อยเนาะก็ สำหรับนักเรียนป .ห้า นะครับ ครั้งที่แล้วของเราก็จะเป็นเรื่องของอาการใช้คอมพิวเตอร์อย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้เกี่ยวกับออนไลน์ การเล่นเกมต่างๆนะครับ เราก็คุณครูก็ได้สอนไปแล้วว่าการเล่นเกมนะครับมันมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษนะครับ ก็คือเราก็ต้องรู้จักนะครับ ก็คือให้ไปสี่เรื่องเนาะก็คือ สี่วิธีในการดูแลโต๊ะตัวเองนะครับ ในการเล่นเกมนะครับเป็นข้อควรระวังในการเล่นเกมสี่ข้อเนาะนะครับ วันนี้เรามาขึ้นเรื่องใหม่นะครับ ซึ่งตามเนื้อหาของเราเนี่ยนักเรียนชั้นป .ห้า เนี่ยนะครับ นักเรียนก็จำเป็นที่จะต้องเรียนโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับอ่ะตอนป .สี่ อ่ะเริ่มหนึ่งป .หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเรียนเรื่องของโปรแกรม Paint นะครับป .สาม มาแล้วก็ป .สี่ นะครับ ตอนป .สี่ เนี่ยเราก็จะได้เรียนโปรแกรม Microsoft Word นะครับจำได้ไหมนะครับ ก็คือโปรแกรมที่เราฝึกพิมพ์นั่นเองนะครับ ที่เราพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ ที่ใช้ทำงานเอกสารนะครับ ที่เราเรียนกันไปในเทอมที่แล้วนะครับ เรายังโชคดีเนาะยังได้เรียนที่โรงเรียนนะครับ น้องๆป .สี่ ปีนี้เนี่ย ยังไม่ได้เรียนโปรแกรม Microsoft Word เลยนะครับ เพราะว่า เรียนแค่เนื้อหาภายนอกไป แต่ว่า จริงๆ ข้อมูลข้างในจริงๆเนี่ย วิชาพวกนี้นะครับ เป็นวิชาที่ต้องปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะได้รู้นะครับ เรียนแค่ภายนอกไม่ได้ แต่ว่าเนื่องจากองค์ประกอบต่างๆนะครับ ของเราใน ใน การใช้งานเนี่ยคอมพิวเตอร์เราก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ หรือจริงๆเนี่ยโปรแกรม Microsoft Word พวกนี้มันใช้ในโทรศัพท์ได้นะ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือมันเป็นโปรแกรมที่ล็อกนะครับ บางเครื่องโทรศัพท์บางรุ่น บางเครื่องอาจจะทำงานได้ยากนะครับ ไม่เหมือนกับพวกแท็บเล็ตหรือว่า อุปกรณ์ที่เป็นคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับอ่ะทีนี้นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะเรียนก็คือโปรแกรมนำเสนอ คำว่านำเสนอคืออะไร นำเสนอคือการ ส่งต่อหรือว่าถ่ายทอดนะครับ ผลงานที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อย่างเช่น คุณครูนำเสนอ ผลงานให้นักเรียนดู หรือว่าสอนอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการนำเสนอนะครับ เเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นรูปต่างๆ เป็น ตัวหนังสือต่างๆนะครับ เราที่ต้องการสื่อสารให้ผู้อื่นเนี่ย ได้เข้าใจแล้วก็ให้มีความน่าสนใจด้วยนะครับ เรื่องของเราเนี่ยก็ตามตรงตามเรื่องเลยการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจนะครับ เป็นหน่วยที่หนึ่งอยู่นะครับ จาก มีทั้งหมด หก เจ็ด นะครับ หน่วยซึ่งเราจะเรียนยาวๆกันไปเลยนะครับ ในเรื่องนี้เนาะนะครับ มาดูการนำเสนอนะครับ ว่ามีการนำเสนอวิธีใดบ้างนะครับ ที่จะทำให้น่าสนใจนะครับ นะครับ อ้าวอย่างเช่น ถ้าเกิดมีแต่ภาพอย่างเดียวมีแต่ตัวหนังสืออย่างเดียว นะครับอ่าเราก็ไม่น่าค่อยน่าสนใจใช่ไหมครับเราก็ต้องมีตัวตกแต่งตัวประกอบการ์ตูนอาจจะเป็นการ์ตูนเคลื่อนไหวอย่างเช่นอ่านักเรียนลองคิดดูถ้าเกิดรูปนี้ไม่มีรูปอื่นเลยมีแต่ตัวหนังสืออย่างเดียว อ่าเป็นสีเทาๆเนี่ยอย่างเดียวสมมติว่าครูนำเสนอปุ๊บเป็นแค่เนี้ยนักเรียนคิดว่านักเรียนอยากอ่านไหม เอออ่านอ่ะมันอ่านแต่ว่ามันอ่านแล้วไม่มีความน่าสนใจที่อยากจะทำให้เราเนี่ยอ่านต่อใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีรูปขึ้นมาปุ๊บ อ้าวอ้าวมีรูปคอมพิวเตอร์มีรูปคุณครูขึ้นมาอ่านักเรียนก็อาจจะเฮ้ยข้างในคุณครูจะใส่อะไรไว้น่าน่าดูด้วยนะครับก็เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจนะครับเพราะฉะนั้น การนำหลักการนำเสนอเนี่ยในโปรแกรม PowerPoint เนี่ยนะครับอ่า ส่วนประกอบหลักๆนะครับที่ให้ดึงดูดใจก็คือรูปภาพนะครับต่างๆนะครับข้อความเนี่ยอาจจะเป็นข้อความที่ไม่เยอะมากจนเกินไปจนผู้อ่านอ่านและมองแล้วมันน่าเบื่อมันก็ไม่อยากอ่านใช่ไหมครับไม่ใช่เราอ่านหนังสือแต่เป็นการนำเสนอเพื่อที่จะให้เราพูดเหมือนกับการนำเสนอข้อ หน้าเนี้ย มีคำมีข้อมีตัวหนังสืออยู่แค่ไม่กี่ตัวหรอกนะครับมีอยู่สองบรรทัดแต่ว่าคุณครูสามารถพูดนำเสนอให้นักเรียนได้เนี่ยประมาณ สองถึงสาม นาทีหรือเป็นห้านาทีสิบนาทีก็ยังได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คือ เวลาเรานำเสนอเนี่ยเราควรที่จะเลือกหัวข้อของมันนะครับเอามานำเสนอแล้วก็เนื้อเรื่องย่อยๆ นะครับสรุปพอไม่ต้องแบบเอาเต็มเต็มหน้าเลยอย่างเงี้ยนะครับตัวหนังสือเต็มหน้าเลยอย่างนี้ก็ไม่ควรนะครับเพราะฉะนั้นแค่เป็นเหมือนกับตัวบอกเกริ่นให้เขาเข้าให้เขาตั้งใจฟังเราแค่นั้นนะครับอ่ะนักเรียนรู้จักโปรแกรมนำเสนอได้อะไรบ้างนะครับจริงๆเนี่ยการนำเสนอในทุกวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะแผ่นกระดาษนะครับหรือว่าเป็นเฉพาะรูปภาพนะครับนักเรียนยังสามารถทำเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่าวิดีโออย่างเช่นโปรแกรมนำเสนอที่ดีตอนนี้นะครับอย่างเช่นโปรแกรมอ่า TikTok ที่นักเรียนเล่นนะครับแอปพลิเคชัน TikTok หรือ YouTube อย่างเงี้ยก็เป็นการนำเสนอในรูปแบบของมัลติมีเดีย มีทั้งเสียงมีทั้งภาพมีทั้งภาพเคลื่อนไหวนะครับอย่างเช่น มันน่าดูไหม อ่ะข้อแตกต่างระหว่าง YouTube กับ TikTok นะครับอ่ะ TikTok ที่นักเรียนเล่นแอป TikTok เนี่ยนะทุกคนส่วนใหญ่รู้จักเนาะนะครับอ่า มันเป็นยังไงมันเป็นวิดีโอสั้นๆแต่เราทำให้เรารู้อะไรมากๆใช่ไหมครับส่วน YouTube มีทั้งวิดีโอสั้นๆก็มีและก็วิดีโอยาวๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็มีนะครับเเพราะอะไรเพราะมันต้องการถ่ายทอดข้อมูลยาวๆไปเลยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะเรียนรู้นะครับก็คือเป็นการสร้างวิดีโอพวกนั้นนะครับซึ่งโปรแกรม PowerPoint ก็สามารถสร้างเป็นวิดีโอได้นะครับหรือจะเป็นภาพก็ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับทำเป็นวิดีโอมีตัวเคลื่อนไหวมีตัวหนังสือเคลื่อนไหวได้หมดเลยนะครับซึ่งอยู่ที่เราเนี่ยจะออกแบบมันนะครับซึ่งเดี๋ยว ถ้าเกิดนักเรียนได้เรียนจริงๆนะครับได้ใช้คอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรมนำเสนอนะครับ ข้อมูลกันเถอะว่ามันชื่อว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ วันนี้ที่เราจะเรียนนะครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นนะครับหน้าจอ แต่นักเรียนยังอาจจะไม่เคยเข้าไปใช่ไหมครับ ที่เคยเห็นหน้าจอเพราะอะไร เพราะว่าคุณครูเนี่ยวางไว้ให้หน้าจอเพื่อเพื่อที่จะให้นักเรียนที่ได้เข้าเนี่ยเข้าง่ายนะครับ ก็คือกดที่หน้าเดสก์ท็อปเจอสัญลักษณ์แบบนี้ เป็นตัว P แล้วก็มีรูปของวงกลมมีขีดๆนะครับ เป็นเหมือนกับการนำเสนอเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมนำเสนอข้อมูลนะครับอ่ะมันชื่อจริงๆว่า Microsoft Microsoft ก็คือเป็นบริษัทเดียวกันกับ PowerPoint Word Excel นะครับ อันนี้เป็น PowerPoint Power นะครับ P O W E R P O I N T นะครับ ก็คือ PowerPoint นะครับ Power ก็คืออ่า point ก็คือจุดหรือว่าอ่าสิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นจุดเป็นตัวต่อกันนะครับ power เต็มที่นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการพลังรวมพลังของการจุดนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับ Microsoft มีหลายตัวนะนักเรียน อย่างเช่นตัว W สีฟ้าเราเรียกว่า Microsoft Word นะครับอ่าตัว X ที่นักเรียนต้องต้องจำนะครับ ตัว X สีเขียวเป็น Excel นะครับ ใช้สำหรับการคำนวณตัวเลขต่างๆ ส่วนตัว P สีส้มก็เป็นการนำเสนอนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรม Microsoft Word ซึ่งจะเป็นโปรแกรมติดเครื่องนะครับไม่ได้ติดเครื่องหรอกเป็นโปรแกรมที่ควรที่จะมีไว้นะครับ Word PowerPoint Excel เนี่ยสำหรับการใช้ชีวิตในงาน Office นะครับ Office ก็คือสำนักงานนั่นเองนะครับอ่านะครับ ก็คือสำนักงานต่างๆนะครับ โรงเรียนเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยสำนักงานเหมือนกัน เวลาเราทำงานเอกสาร เราก็จะใช้ Word ใช่ไหมครับ เราพิมพ์เอกสารต่างๆ ส่วนเวลาเรานำเสนอผลงานอย่างเช่น ต้องการมานำเสนอให้โรงเรียนอื่นๆได้รู้นะครับ คุณครูก็จะใช้ใน PowerPoint นะครับ ตกแต่งรูปภาพอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น PowerPoint ก็ได้นะครับ เพราะมีการตกแต่งรูปที่ดีเหมือนกันอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับถึงไม่ดีมากเหมือน Photoshop นะครับ ไม่ดีมากเหมือนกับโปรแกรม Illustrator อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตกแต่งรูปภาพเบื้องต้นได้นะครับ อย่างเช่นการปรับแสง การตัดต่อภาพนะครับต่างๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ กับโปรแกรม PowerPoint นะครับหลายๆคนอาจจะมองข้ามมันเนาะนะครับ จริงๆเนี่ยมันอัปเดตขึ้นมามีความทันสมัยมากขึ้นนะครับอ่ามันมีหลายรุ่นนะนักเรียนบางอันก็จะเขียนว่า PowerPoint สองพั สิบหก เหมือนของเรียนเราเนี่ยเป็น สองพันสิบหก อยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยไปถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คือรุ่นในการพัฒนาของมันในปีของมัน ซึ่งโปรแกรมพวกนี้เป็นโปรแกรมเหมือนกับ Word เลยนะครับ คือต้องซื้อนะครับ เป็นโปรแกรมชุด Office นั่นนั่นเองนะครับ ต้องซื้อลิขสิทธิ์ของมันนะครับอ่า นะครับอ่าโปรแกรม PowerPoint นะครับ สัญลักษณ์หรือเราเรียกว่าไอคอนเนี่ยจะอยู่ที่หน้าจอของเรานะครับอ่า นะครับในคอมพิวเตอร์เนาะนะครับ วิธีการเข้าใช้งานโปรแกรมก็แค่ง่ายๆ ก็ดับเบิลคลิกที่ รูปตรงนี้เลย หรือว่าคลิกที่สัญลักษณ์นี้เลยนะครับ ก็เหมือนกับเข้าใช้งานโปรแกรม Microsoft Word ปกตินะครับ หน้าจอต่างๆของมันก็จะเป็นแบบนี้ มันแตกต่างกับ Word ใช่ไหมนักเรียน Word เนี่ยก็จะเป็นเอกสารเปล่าเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นแบบตัวต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นรูปต่างๆที่เรานำเสนอเห็นไหมนะครับ เป็นรูปแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับอ่าคุณครูก็จะ ลองไล่ให้นักเรียนดูนะครับว่ารูปแบบต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ก็จะมีรูปแบบต่างๆเยอะแยะหมดเลยนะครับ มีทั้งสี มีทั้งต่างๆ นักเรียนแค่ไปเปลี่ยนแค่จากตัวหนังสือนะครับ นักเรียนคลิกเมาส์ไปให้เกิด cursor ขึ้นตัวกระพริบขึ้น นักเรียนลบมันแล้วก็แก้ไขใหม่ รูปแบบสัญลักษณ์ต่างๆ มันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่คำพูดของเราแค่นั้นนะครับ ง่ายๆเลย เห็นไหมนะครับอ้าวเวลาเราเลือกทำงานส่วนใหญ่นะครับ คุณครูก็จะเลือกในให้นักเรียนเลือกในเอกสารเปล่า เพราะเราจะได้สร้างใหม่ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ต้องการสร้างใหม่ อยากได้รูปแบบแบบนี้ เราก็คลิกแบบนั้นเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบแบบนั้น เราก็สามารถไปแก้ไขได้นะครับ อย่างเช่นการเปลี่ยนสี เปลี่ยนตัวอักษร เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร หรือว่าเปลี่ยนข้อความต่างๆนะครับ อ่า เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรม PowerPoint มาแล้วนะครับ Microsoft PowerPoint มาแล้ว อ่า ก็จะเจอหน้าอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนกับ โปรแกรม Word ซะทีเดียวนะครับ เพราะโปรแกรม Word เนี่ยอันนี้จะเป็นหน้ากระดาษเปล่า ตรงนี้อาจจะเป็นไม้บรรทัด หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ นักเรียนดูนะ แต่หัวข้อด้านบนเหมือนกันเป๊ะเลย ก็จะมีไฟล์ มีหน้าแรก มีแทรก มีดีไซน์ มีออกแบบนะครับ มีต่างๆนะครับ ที่เพิ่มมาก็คือ เครื่องมือออกแบบนะครับ นั่นเอง นะครับ แล้วก็เครื่องมือแอนิเมชัน แอนิเมชันคืออะไร ก็คือการทำเป็นภาพเคลื่อนไหว อย่างเช่น จากรูปหนึ่งรูป เราต้องการให้ทำให้รูปมันกระดุกกระดิก หรือว่ารูปวิ่งเข้ามานะครับ นักเรียนก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราจะเรียนลึกในวิธีการทำของมันนะครับ อันนี้คุณครูก็จะบอกคร่าวๆนะครับ ลักษณะหน้าจอของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสามส่วนหลักๆเหมือนกันนะครับ หนึ่ง มีของเมนูเครื่องมือ สอง เป็น พื้นที่ว่างหรือว่าหน้ากระดาษนั่นเองนะครับ หน้าโปรแกรมนำเสนอ เราสามารถตั้งค่าได้นะ อย่างเช่นครูต้องการให้ภาพมันใหญ่ เป็นภาพโปสเตอร์เลยคุณครูก็สามารถปรับหน้าขนาดกระดาษของมันให้มันใหญ่ ให้มันยาว ให้มันกว้าง ให้มันสูงได้ได้นะครับ โดยการตั้งค่านะครับ หน้ากระดาษนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามเป็นส่วนแสดงสถานะนะครับ หลักๆนะครับ ว่าตอนนี้เราทำไปกี่หน้าแล้ว เราอยู่ที่หน้าเท่าไหร่ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการนำเสนอนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างการนำเสนอ หรือแม้กระทั่งปรับขนาดหน้าจอของมันนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็จะให้นักเรียนได้รู้จักกับโปรแกรม PowerPoint ตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งงานวันนี้นะครับ เริ่มงานเลยเนาะนะครับง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะครับ ลงในสมุดเนาะนะครับ เล่มเดิมของเรา บอกชื่อโปรแกรม โปรแกรม Microsoft Word อ่าไม่ใช่ Microsoft Word โปรแกรม Microsoft PowerPoint เป็นโปรแกรมนำเสนอนะครับเขียนแค่นี้แล้วก็วาดสัญลักษณ์ของมันนะครับ เราจะได้จำได้ระบายสีด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เนาะก็จะเป็นงานของชั้นป .ห้า นะครับง่ายๆวันนี้นะครับ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้องใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนต้องปฏิบัติ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดวันที่ สิบเจ็ด เราก็จะได้เรียนโปรแกรม PowerPoint กันเลยนะครับ เราก็จะได้ฝึกพิมพ์ ฝึกทำรูป บางคนอยากได้รูปเอารูปตัวเองมาใส่ มีนะครับ รุ่นพี่ๆปีที่แล้วก่อนๆก็นำรูปตัวเองมาทำเป็นรูปเคลื่อนไหว เป็นตัวการ์ตูนก็ได้นะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยโปรแกรมนี้ เพื่อที่จะนำเสนอผลงานให้มันน่าดู น่าดึงดูดใจนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ฝากงานนักเรียนไว้ด้วยนะครับ คนที่งานเดิมยังไม่เสร็จนะครับ ไล่ดูนะครับของเพื่อนในอัลบั้ม เพราะเพื่อนสร้างอัลบั้มไว้แล้ว นักเรียนก็พยายามทำตามนะครับ ให้ครบนะครับ หลายๆคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ พอเปิดเทอมมาเดี๋ยวก็ คนอื่นเขาได้เข้าไป ทำงานในโปรแกรมแล้ว นักเรียนต้องมาย้อนหลังใหม่นะครับ ก็เสียเวลาอีกเนาะ เพราะฉะนั้นพยายามตามงานหน่อยนะครับ เวลาว่าง ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ